ล่ะ
นี่จ้าใส่แล้วหนึ่งโตหนึ่งโตหนึ่งโตอุ๊บอ้าวมาได้มาได้
เออ ครับแม่
เอาตัวเดียวก็คุมยากแต่จีน่าเลยเออจีน่าหยิบเลยลูก
มาไกลยัง
ยังเอาใส่ถังเร็วใส่ละ
อยู่ใส่พวกมัน
ใส่ละนี่นี่
ข้างหลังข้างหลังแล้วนี่ยายไก่จะคุบ
ไหนไหน ได้ไหมยายไก่
นานยายไก่ได้แล้วหนึ่งตัวโอเค
นั่นโอเคแล้วได้แล้วใส่น้องกินสองตรงนี้สิลูกมองไม่เห็น
เออ
นี่นะคะกิริบ้านนาบ้านทุ่ง
ใส่ยายไก่นานได้แล้วหนึ่งตัวนะจ๊ะเอามีกำลังใจเหรอเด้อวันที่เอาสู่ต่อไปสวัสดีจ้ามันนี้เจะบจะพาชาวคณะเป็นอันจับจีหลีได้จ่าไปจ่าไปจับจีหลีน้ำกันน้องจินส่องไปทางนู้นนู่นชาวคณะอยู่ทางนู้นอ่าไปอ่าลงไปจีน่าลงไป
หนูจะเข้ายังไงอ่ะ หนูมีปมกับอันเนี้ย
ว่านเอ๋ว่าน
มา
ดูมีปมกันนี่
เอาขาหลาน
มา
มัน
มันมี
กำลัง
มืดไหม
ปมกับ
กำลังหอดหัวพออยู่เด้อ
มืดนิดหน่อยนะคะ
รอดหัวกันจ้าอ่ะ
เออ
โอ้โห
เฮาได้ประมาณลอยโตแล้วล่ะตอนนี้ใส่เอาถังมาเบิ่งกันนะ
เออตัวสายหาตัวเพิ่นแต่แม่กันโซ่ตัวเดียวแม่กินส้น
ได้โตเดียว
โซ่นี่เป็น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 อัน
ลอยล้านโตแล้วจ้ะตอนนี้
ไอ้โจนะ
ไก่ละสิซ้อนกันแท้แล้วว่าพอจักโตคอยเงินพ่อตายว่ามีกิเลสจักโต <laughs> ยางจะปวดแอว
เดี๋ยวมึงไปถ่ายกับนะ
ได้ยินเสียงอยู่เดจ้ะแต่ว่าบ่พอโตจักโตยายไก่
ไปบ่ค่อยชาดเด้อบอกเพิ่นเนี่ย
ไฟกับว่ามีแบต <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันจะมีคอนเทนต์จับจิ้งหรีดจักหน่อยจะว่าแต่อย่างหัวบ่กินเขาวแล้วขี่รถซาเล้งกันมาสิมาจับจิ้งหรีดพุ่นถังบางอย่างไงเลยมาสิมาได้จักพันตัวนี่น่ะโตเดียวก็บ่เห็นโดด โอ้ยโอ้ยหรือว่ามันยานเจโบบุมันคือว่าโดดออกมา <laughs> ยายปอนกลมจนปวดหลังไหนไหนยายเอา
สายสายสายอยู่สาย
ว่าไม่โบ
นี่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 พอแล้วจ้าพอแล้ว
คือมึงบอกในโทรทัศน์
อ่ะมันคือว่าติงคิง
มันคือว่าตีมันตายแล้วบอกอ้าวโดนโดนแล้วโดนแล้วเอางบงบคุบทำไมจี
ไม่ไม่ไม่ นี่
กูบกูบกูบแม่น่า
น่า อ้าวยายปอนเอาพอเอายายปอนเขาว่าไดเอาเอาเอา
เนี่ยว่าเห็นอีก
นาน
เสียแล้วบาน
เขาไปแล้วเสียแล้วน้องจีนทำไมไม่ดูกับยายลูก
เอาเห็นอยู่
เอาได้บ่
เออ ได้แล้ว
แล้วมันไม่โดดออกมาเหรอ
โอ้แต่อย่างหัวเนาะสู
มีว่านกระเป๋าน้ำใส่
โตหนึ่งสังทองคำหนึ่งจะเอาเอาเอาคุบทำไมหน้า
วิ่งวิ่งวิ่งเลย
เอาคุบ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 
เอาคุบทำไมคุบคุบเอาเอา
เอา เห็นหูว่าเอาโอ้เก่งจัง
อื
เก่งม
เลย
มเก่ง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 โอเคโอเคอย่าเพึ่งคุบ
าก
เอามันโดดเนี่ยไปใส่เหมือนผู้บานแน่น่ะน่ะ
โดดไปใส่แล้วเอานั่นนี่เด้
เอาเอา
เอาเอาจี้ส่งสิเอาเอาไหนมา เอ๊
เอาเอ๊
ได้แล้ว
ได้ได้ได้
ที่หนูเดินมาทำไมไม่เห็นเลย
จ้าใกล้ๆนะลูก โอ้เจอแมงปองด้วยจ้าตัวบักใหญ่เลยผู้ใดไม่เคยเห็น โอ้โอ้โอเคโอเค
บ้านเฮาเอิ้นแมงงอด
แมงงอดจ้าตัวบักใหญ่เลยจ้านี่อันตรายเด้อนี่
แม่งเงา
เออแมงเง่าแมงเง่า
เงาเงาพุ่นมามามาอันมันชู้ก้นขึ้นเบ้าไปโบ
แมงเงา เขากินได้เด้ยายข่อยเห็นบางบางบ้านเขาก็กินเด้
แม่นอยู่
เอ้าหอดสามโตหา
พากันกินเด้
พูนพูน
สิบเด้อ
นี่นี่ยายเดี๋ยวยายส่องลูกส่องเลยบ้า
ฝรั่งเขากินอยู่แถว
ไหนจะจับมันมา
ตัวบักใหญ่อันตรายเด้อจ้าแบบนี้อันตราย
นี่ได้หอนแม่งอด เบิงเด้อจ้าเบิงแนมเห็นบ่ย่าเงาแม่งอด นี่ ธรรมชาติของเฮาอีหลีจ้านี่ไปคุบจนว่าหลังปวดหลังเบิดได้นี่แล้วจะได้แต่ละโตวโอ้ยอะลักอะลาม ไปแล้ววันนี้ไปอาบน้ำก่อนปวดหลังขี่รถมากกับปวดดากไปใจอีหลีกับปวดหลังไปนอนก่อนไป